สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วเนาะนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นปั๊มมากีต้าคือเก่านะครับ ซึ่งคุณลูกค้าท่านบอกว่า ซ่อมเฮ็ดทุกอย่างให้ได้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ผมต้องการปั๊มมากีต้าตัวนี้ทำเป็นสวิตช์แรงดัน เป็นปั๊มออโต้อาจารย์เฮ็ดได้บ่อาจารย์ผมจะซื้ออุปกรณ์ให้อาจารย์เราจะซื้อตัวแรงดัน pressure มานะครับ ถ้าหากเราจะทำประกอบณตรงจุดนี้ทำได้ไหมได้ เดี๋ยวผมจะพาประกอบดูนะครับเขาเรียกว่า ประกอบใส่สวิตช์แรงดัน pressure นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ 4 ชั้น 5 ชั้นได้สบายๆ ดังนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าสวิตช์ pressure มันจะทนทานอะไรประมาณไหน วิธีการหรือการประกอบการหรือการทำการเข้าไฟ
ตอนนี้เราก็แปลงนะครับ
ไปดูกัน นะครับ ผมแปลงตรงเกลียวเดี๋ยวผมออกกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ ลดเหลี่ยมนะครับ หน้าแปลงก็เป็นนิ้ว2นะอันนี้เป็น1นิ้วนะครับผมจากนิ้ว2นะลดมา1นิ้ว เพราะว่ารู ตรงตัว pressure เนี่ยตัวควบคุมแรงดัน pressure ตัวนี้เป็นเกลียวนิ้วนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาลดเอานะครับ เสร็จปุ๊บทีนี้เรามาเลย แกะดูข้างในได้เลยนะครับ กลไกจะเป็นแบบไหน ครับ อันนี้เราจะต้องต่อแล้วนะ ทำเป็นปั๊มออโต้แล้วนะครับ แกะออกมา เห็นไหมครับผม กลไกอยู่ด้านในเห็นไหมครับ นะครับ แถวบนเนี้ยเป็นไฟมาจากไฟบ้านเราก็คือเป็นปลั๊กไฟนะครับ ส่วนข้างล่าง สัญลักษณ์ตัว M นี้นะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ ส่วนนี้คือสายดินครับเป็นสายกาวนะครับตัวนี้ ส่วนนี้ก็ เป็นสาย กาวไฟตรงสายมอเตอร์เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้นะครับ คือมาจากมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับปลั๊กเสียบมาจากบ้านเรานี่แหละนะครับ ปลั๊กเสียบ ใส่เข้าไปนะครับใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับผมใส่อุปกรณ์ให้ครบถ้าเกิดไม่ครบมันจะรวมสายจะรวมนะครับ ต่อไปเราก็ถอยออกมาก่อน คำนวณไว้ ครับ สายให้ได้ แถวบน นะครับ เข้าเลยปึ๊บ ให้แน่น เสียบเข้าไป มัดให้แน่นครับผม แล้วก็หมุนน็อต ตรงสายนี้ให้แน่น อุปกรณ์ตรงนี้ประกอบให้ครบนะครับผมถ้าไม่ครบเดี๋ยวสายมันจะหลวมนะครับ นี้เราก็เสร็จ จุดหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ เป็นไฟที่มาจากไฟบ้านก็คือทำเป็นปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟก็คือตรงนี้ ม้วนเห็นนะครับ อันนี้คือปลั๊กไฟนะครับ ดิ่งเข้ามาด้านบนนะครับส่วนมอเตอร์ก็คือสายนี้ ก็จะออกจะเป็นกลไก มาลงหามอเตอร์ตัวนี้นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับการต่อ ปิดฝาเข้าตามเดิม เสร็จแล้วตรวจสอบให้เรียบร้อย นะครับผม ทำตามนี้นะครับ น็อตเข้า น็อตเข้า ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเทสน้ำ นะครับ จะเป็นน็อตหัวเล็ก ผมหมุนน็อต เปิดน็อตคลายน็อตอะไร FC อย่าทำตามนะครับผมเพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะครับหลายท่านเลยบอกเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนผิดด้านเขาบอกตอบมาในคอมเมนต์ก็บอกเฮ้ยมีการเฮ้ยเฮ้ยด้วยนะหมุนผิดด้าน โอ้ยคุณเหนื่อยใจ ผมใช้กล้องหน้าครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ปรับตัว pressure ก็เหมือนกันก็บอกเฮ้ย ท่าทางจะมองเห็นเราปรับผิดด้านมั้งอ๋อไม่ใช่นะครับผม เป็นที่ว่า กล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมใช้กล้องหน้ามันจะกลับด้านกันนะครับ FC ใหม่นะครับผมส่วน FC เก่าๆเขาก็จะรู้ว่า หมุนแบบไหนไปแบบไหนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะพามาดูคร่าวๆสายนี้ นะครับ อันนี้คือสายมอเตอร์ เป็นลงมอเตอร์ อันนี้ก็คือ pressure switch กันแล้วกันเนาะเป็น pressure switch แต่ผมเรียกตัวชุดนี้เป็นชุด ตัวควบคุมแรงดันปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับชื่อเต็มๆของเขานะครับ หลากหลายยี่ห้อนะครับผมเลือกใช้ดูนะครับไปเดี๋ยวผมพาไป test น้ำว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผม
ตอนนี้ผมก็ประกอบ
test น้ำอยู่นะครับผมตอนนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ยังมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาตัว pressure ควบคุมสวิตช์แรงดันนะครับ pressure switch นะครับ ก็จะเป็นปั๊มออโต้เมื่อก่อนปั๊มมากีต้าตัวนี้ไม่เป็นปั๊มออโต้นะครับผมแต่ตอนนี้เรามาแปลงใช้เป็นปั๊มออโต้ อันนี้คือทางน้ำดูดนะครับผม อันนี้คือทางน้ำออก เราก็ต้องใส่ทางน้ำออกนะครับผมเป็น ตัวควบคุม แรงดันนะครับ และตอนนี้ เราก็ ผลการต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแพ็คสายตรงนี้เก็บให้แน่นหนานะครับผม เก็บให้แน่นหนา ตอนนี้เรามา test กันปิดน้ำ test ดู โอ้ ตัดช้าเนาะ ถือว่าตัดช้านะเนี่ย7 บาร์เลยนะครับผม โอ้จะแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูดิตัดไหมตัดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมลองไปประกอบใช้กันดูนะครับ ปั๊มมากีต้าทำเป็น ใส่ตัว ควบคุมแรงดัน Pressure Switch นะครับ ตอนนี้เทสน้ำผ่านเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ลักษณะก็แบบนี้นะครับผมการเข้าไฟมาจากไฟบ้านเราก็ต้องเข้าตรงคู่นี้ ไฟออกจากไฟบ้านลงหามอเตอร์ที่ ตัวนี้เป็นตัว pressure switch เนี่ยมันจะต้องออกนะครับ ออกเข้าลงหามอเตอร์นะครับ ไฟบ้านผ่าน pressure switch อย่างนี้แหละ pressure switch ก็ต้องลงเข้าหามอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการต่อวิธีการเข้าสายไฟก็แบบนี้นะครับผม ถามว่าปั๊มพวกนี้ ทำเป็นสวิตช์แรงดันทำเป็นปั๊มออโต้ได้ไหมครับอาจารย์ได้ แต่อายุการใช้งานของสวิตช์ pressure แรงดันตัวนี้จะอยู่ได้นานไหม จะทนไหมจะอะไรไหม อันนี้ต้องดุลพินิจกับตัวอะไหล่นะครับผม ส่วนตัวปั๊ม ถามว่าประเภทของเขาจริง ๆ เลย คือส่งขึ้นแทงบนดาดฟ้า ปั๊มมากีต้าเขาจะดีมากๆ แล้วก็อัดเข้าถัง pressure 200 ลิตร 300 ลิตร หรือ 500 ลิตรที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็จะมี วัชเก แล้วก็จะมี pressure พวก square D พวกอะไร แบบนั้นเขาก็ชอบก็เป็นอีกทางหนึ่งของเขา แต่ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้ที่เป็นหัวสวิตช์แรงดัน pressure เนี่ย แบบนี้ก็มีหลายท่านที่ทำนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะคงทนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมก็ทำให้กับคุณลูกค้า ก็ลองไปใช้ดูนะครับผมซึ่งปรีชาก็ไม่มั่นใจว่าจะได้อีกนานไหม เพราะว่าเรื่องปั๊มน่ะไม่มีปัญหาหรอกครับผมแต่ไอ้สวิตช์แรงดันนั่นแหละไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานไหมนะครับก็ควรใช้ก็ขอให้ระวังนะครับ ทุกอย่างผมขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจและทุก FC และทุกคอมเมนต์นะครับผมถ้าหากผมผิดพลาดประการใดผมขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หนึ่งอาจจะพูดจาสองอาจจะมีอะไรไหมแต่คำว่าเรียบเหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมกับการสอนการอะไรไม่มีครับผม ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าท่านซ่อมไม่ได้ลึกจริงๆ เหนือบาปแรงจริง ให้ส่งถึงมือช่าง ผู้ชำนาญงานนะครับ ให้เขาดูแลให้เขาดูแลให้นะครับกับผู้ที่ชำนาญงานเดี๋ยวปั๊มเราจะเป็นเยอะนะครับ ไม่ได้พูดคำว่ากักไม่ได้บอกคำว่าอะไรกักกึกกึกกักอะไร มันก็ FC ท่านพูดมานะครับ ผมจะมีแต่บอกว่าถ้าหากซ่อมไม่ได้จริง ๆ ก็ยกมาให้ช่างดูแลให้ เพราะมันลึกเกิน คำพูดของผมจะเน้นอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ